แม่น
จักเขาสิฮักอันนี้นำส่ำใด
ค่อยๆค่อยๆปลูกฝังเขา บ่มื้อละเล็กมื้อละน้อย มันเทื่อเดียวมันเป็นไปบ่ได้หรอกต้องค่อยๆฝังมื้อละน้อยมื้อละน้อยแม่น
เรียนรู้ไปปลูก อีหยังที่มันได้
ให้เขาเห็นให้เขาได้จับ
อันนี้มันเกื้อกูลกัน
เขาได้จับเสียมจับจอบได้จับเบิ่งนี่รู้ว่านี่มัดนี่10บาทนี่ เขาก็รู้แหละ10บาทนี่มันหาเงินได้ใดเพื่อเขาสิใช้เขาสิย้านเดะ บ่กล้าใช้เงินบัดนี้ สิรู้ว่านี่มันสิหาเงินยากมาส่ำใด กล้วยกล้วยนี่ต้อง
แต่ว่า
เบิ่งว่าจักเดือนนี่สิได้เก็บเห็นบ่เพื่อเขาสิได้เงิน
ปีหนึ่งเพื่อสิได้เก็บหลังจากปีหนึ่งไปปั๊บกล้วยนี่นะมันก็ออกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ
คันเราขยายไปอีกมันก็ได้ มันก็ ถึงมันบ่ได้หลายแต่ว่ามันก็พอได้กินพอได้ใช้จ้ะ
พอได้กินได้ใช้ เราอยู่แบบพอเพียงเนาะมันก็อยู่
จ้ะอยู่แบบพอเพียงเราบ่ใช้หลายเราก็อยู่ได้ ถึงบอกว่าเขาบอกว่า อันปลูกเตยปลูกอิหยังมันได้หลายส่ำใดมันบ่ได้หลายดอกแต่ว่ามันก็พออยู่ได้สำหรับที่เราอยู่บ้านนอก
ครับ
บ่มีค่าใช้จ่ายหลายเราก็อยู่ได้
กินใช้แบบประหยัดเนาะก็อยู่ได้
จ้ะแบบประหยัดเราบ่ฟุ้งเฟ้อเราบ่อัน
บ่ไปแล่นตามสังคมในเมือง ที่จะต้องแบบ หาสิ่งอำนวยความสะดวกทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาในชีวิตเจ้าของ ชีวิตแบบพอเพียงในหลวงเขาสอนไว้ในหลวงสอนแบบ
จ้ะ
อยู่แบบพอเพียงเด้เห็นบ่เพิ่นสอนไว้
จ้ะ
เราก็มีความสุข
1 3เหลืออยู่7เหลืออยู่6มัด เหลืออยู่6มัด ส่งเขาแล้ว4มัดเหลืออยู่6มัดต้องเอา10มัดต้องค้านทั่วไปให้มันเบิด ที่เหลือแล้วก็บอกว่ามันเบิดแล้วก็บอกเขาว่า
อืม
เบิดแล้ว
เบิดแล้ว
ต้องเลี้ยงต่อมันเลี้ยงซุ่มแหนงมันหน่อยๆมันขึ้นมาซะก่อน
อืม
เปิดน้ำหดอยู่จังซี้
ทุกวันศีลขึ้นทันอยู่บ่ล่ะบ่ทันเด้เนาะ
มันบ่ทันดอกจ้ะแต่ว่าความต้องการของเขาเขาก็บอกว่าเล็มให้แน่ เล็มให้แน่
บ่
บอกว่ามันเบิดแล้วมันแต่ว่ามันก็เหลือขึ้นมาเล็กๆน้อยๆจังซี้เราก็ไปพอเล็มให้เขาได้9มัด10มัด
ครับ
แต่ว่าเบิดนี้แล้วก็สิสั่งงดแล้ว งดบอกว่าขอเลี้ยงต่อมันซะก่อนพวกนี้
เดี๋ยวมันสิบ่ใหญ่บ่
เดี๋ยวมันสิบ่ใหญ่พวกนี้มันก็ขึ้นมาอยู่
โอ้พันธุ์มันพันธุ์ใบใหญ่บ่ผมนึกว่าพันธุ์ใบน้อยบ่
พันธุ์ใบใหญ่คือกัน ถ้าเราปล่อยให้ใหญ่มันก็ใหญ่คือกันเพียงแต่ว่าอันนี้เราตัดดูมันขึ้นมาปั๊บเราก็ตัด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 มันก็เลยขึ้นแหนงมาอยู่เรื่อยมันสิเป็นเตยน้อย
อืม ครับ
มันก็เลยเป็นว่าเป็นเตยพันธุ์น้อยมันบ่แม่นพันธุ์น้อยมันเป็นพันธุ์
ผมมีแต่ใบใหญ่เดะเยอะแยกออกอยู่นั่นอยู่ปั๊มนั่นล่ะเฮ็ดปลูกเอง
จ้ะ คันเราปะไว้ต้นใหญ่มันก็สิใหญ่คือกันเตยพันธุ์เดียวกัน ก็เลย มัน
อ๋อ
เราบ่เอาเราอยากให้มันใหญ่อยู่แต่เขาผู้เขาอยากซื้อเขาก็ว่าตัดให้แหน่
ครับ
ก็เลยใจอ่อนตัดให้ เดี๋ยวจะสิเลี้ยง
กล้วยมันมีคนค้ำได้นี่โอ้งามอยู่เดะนี่
จ้ะถ้ามี
แต่มันสูงแต่พันธุ์มันสูงอีหลีเนาะตัวนี้เนาะ
มันสูง
สูง
สูงมันอาจสิเป็นคนละพันธุ์กันมีบางเจ้าเห็นมันต่ำๆก็มี
นี่มีครับของผมก็พันธุ์ต่ำๆก็มี
เออ
อันนี้พันธุ์สูง พวกเขาปลูกภาคกลางกันนี่นะพันธุ์นี่ เออคอยเฮ็ดไปมัน ไผนึ่งข้าวให้เช้าๆนางเบลบ่
นึ่งข้าวนะบ่นึ่งข้าวหุงข้าวไว้
บ่
เสียบหม้อหุงข้าวหุงไว้แล้วก็มาเก็บเตยก่อน มาแล้วบัดนี้จังไปขึ้นจากเก็บเตยเก็บเตยแล้วก็ขึ้นไปเฮ็ดแนวกินกินข้าวสายๆยังบ่กินดอกนะ
ซื้อปากหม้อมาฝากได้มื้อนี้เด้อ
จ้าขอบคุณค่ะ
ปากหม้อ เคยกินอยู่บ่ปากหม้อนะ
กินอยู่จ้ะ
แซ่บอยู่เด้เจ้านี่
กินอยู่
นั่งขาบ่เคิงหนึง <laughs> อากาศดีนะมื้อนี้ อ้าวบ่รบกวนเวลายายกุยแล้ว
จ้า
ไปได้ครับ
จ้า
เดี๋ยวมื้อหน้ามาใหม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ <laughs>